สวัสดีค่ะ หลังจากในคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้ลงไปเกี่ยวกับรากผักที่มันหงิกงอนะคะ แล้วก็ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นไปด้วยการเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะเจือจางให้น้ำปุ๋ยของเรามันมันจางลงนะคะ วันนี้จะพาไปอัปเดตค่ะว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน หรือว่ารากผักจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีหรือไม่จะได้ผลหรือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือน้องผักที่ ที่เหลือไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนรอบข้าง ที่เห็นว่างๆอยู่นี้ก็คือเป็นมินิคอสที่ได้ออกไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนด้านโน้นเป็น green cos กับฟิลเล่นะคะ ก็จะ ครบอายุแล้วเหมือนกัน ก็จะเก็บได้แล้วนะคะ สี่สิบห้าวันนะ ไม่ได้เก็บที่ห้าสิบนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูรากนิดนึงนะคะ เนี่ย มัน เนี่ย ราก ก็มีความเปลี่ยนแปลงก็คือจากสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะสีจางลงนะเพื่อนๆ เริ่มจะเป็นสีขาวแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อยากให้ดู ดูใกล้ๆความเปลี่ยนแปลงของรากเห็นไหมคะ ว่ารากสีขาวๆเริ่มงอกแล้วที่ออกมาใหม่ ไม่หงิกไม่งอนะคะ เริ่มจะเป็นรากตรงแล้วนะคะ น้องเริ่มมี ปฏิกิริยาที่ทำให้เราเห็นว่า ดีขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหม รากตรงนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้หงิกงอเหมือน เหมือนในคลิปที่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เริ่มตรงแล้วนะคะ เป็นสีขาวด้วยเห็นไหมคะ แสดงว่าการแก้ปัญหาเบื้องต้นของเราได้ผลนะคะ นั่นก็คือการเจือจางน้ำลงไปเพื่อที่จะให้ความเข้มข้นของปุ๋ยมันลดน้อยลงนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกกล่องนึง นี่ค่ะ กล่องนี้เห็นไม่ชัดนะคะเนี่ย แต่ความเปลี่ยนแปลงทุกกล่องเลยก็คือเนี่ยรากจะจะเป็นสีขาวขึ้นนะคะ สีเริ่มดีขึ้น แต่ว่าเนี่ย ที่เพิ่งแตกออกมาใหม่ก็ไม่ได้หงิกนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยเริ่มออกมาใหม่ ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ตรงมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือนั่นแหละ ก็หมายความว่าน้ำปุ๋ยของเรามันเข้มข้น เกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเบื้องต้นของเราก็คือใส่น้ำลงไปแล้วมันได้ผลนะคะ มันมีการตอบรับที่ดีนะคะ เนี่ย เห็นไหม นะคะ จริงๆแล้วถ้าน้องยังไม่ได้ครบอายุที่จะเก็บเนี่ย ถ้าจะไว้นานกว่านี้ก็จะเห็นผลที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้มันจะครบอายุแล้ว เพราะว่า เพิ่งจะมาเจอตอนที่น้องอายุเกือบๆจะสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วแหละ สามสิบวันแล้วมันก็เลยได้แค่นี้นะคะ ต้นโตเต็มที่ได้แค่นี้นะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ